เบาหวานกำลังคุกคามคุณ 3 วิธีง่ายๆที่คุณต้องรู้ก่อนน้ำตาลพุ่ง คุณรู้ไหมครับทุกๆ 4 วินาทีจะมีคนเสียชีวิตจากโรคเบาหวาน 1 คน และที่น่าตกใจกว่านั้น 1 ใน 2 ของผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็น แต่วันนี้ผมจะมาบอกวิธีป้องกันที่ใครๆก็ทำได้ วิธีที่ 1 ลดน้ำตาลและแป้งขัดขาว ลองนึกภาพตามว่าร่างกายเราก็เหมือนเครื่องจักร ถ้าใส่น้ำตาลเข้าไปมากเกินไปก็เหมือนเติมน้ำมันผิดประเภททำให้เครื่องพัง วิธีที่ 2 ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แค่เดินวันละ 30 นาทีก็เหมือนเราเปิดสวิตช์เผาผลาญน้ำตาลในร่างกายแล้ว จากประสบการณ์ของคุณพ่อของผมและเพื่อนของคุณพ่อหลายๆ คน จะพบว่าคนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอมักจะมีค่าน้ำตาลในเลือดที่ดีกว่า วิธีที่ 3 พักผ่อนให้เพียงพอ นอนหลับ 7-8 ชั่วโมงต่อคืน ช่วยควบคุมฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความอยากอาหารและการเผาผลาญน้ำตาล จากการศึกษาแห่งศาสตร์ย้อนวัยพบว่าการนอนหลับที่ดีช่วยฟื้นฟูเซลล์และช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานได้จริง เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้คุณก็ห่างไกลจากเบาหวานได้แล้ว อย่าลืมกดติดตามช่องของผมเพื่อรับเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ทุกวันนะครับ